รวีโรจน์เล่าเรื่องกับรวีโรจน์สิงห์ลำพอง สนับสนุนรายการโดย บริษัทอุตสาหกรรมมิตรมงคลจำกัด ผู้รับจ้างผลิตเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณมีประสบการณ์มากกว่า ห้าสิบ ปี และห้างหุ้นส่วนจำกัดโลหะถาวร เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายทั้งปลีกและส่งผลิตภัณฑ์จากโลหะ รวมไปถึงการขึ้นรูป ปั๊ม ตัด พับ เชื่อมโลหะต่างๆตามสั่ง โดยช่างผู้ชำนาญที่มีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี
ที่นี่เจริญกรุง คุณกำลังรับฟังรวีโรจน์เล่าเรื่อง สวัสดีคุณผู้ฟังครับพอดแคสต์รวีโรจน์เล่าเรื่องกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งทางช่อง YouTube เจริญกรุงและถ่ายทอดซ้ำในแพลตฟอร์มต่างๆของเจริญกรุงอันประกอบไปด้วยแฟนเพจ Facebook และช่อง TikTok ครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราซึ่งประกอบไปด้วยบริษัทอุตสาหกรรมมิตรมงคลจำกัดผู้รับจ้างผลิตเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณมีประสบการณ์ยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี คุณผู้ฟังที่กำลังจะเป็นผู้ประกอบการนะครับเป็นสตาร์ทอัพผู้ประกอบการหน้าใหม่ แล้วก็สนใจในการเป็นเจ้าของแบรนด์ ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องสำอางหรือผลิตภัณฑ์ดูแลผิวต่างๆโลชั่นหรือเซรั่มนะครับ ถ้าท่านยังหาที่รับจ้างผลิตสินค้าในแบรนด์ของท่านไม่ได้ก็ ขอฝากบริษัทอุตสาหกรรมมิตรมงคลจำกัดไว้ให้ท่านพิจารณาครับรับรองไม่ผิดหวัง ห้างหุ้นส่วนจำกัดโลหะถาวรครับผู้สนับสนุนรายการของเราเช่นเดียวกัน พูดถึงโลหะถาวรไว้ใจได้ในเรื่องผลิตภัณฑ์เหล็กนะครับทั้งจัดจำหน่ายปลีกและส่งแปรรูปพับตัดดัดหรือแม้กระทั่งทำเส้นลวด สามารถใช้บริการได้อย่างครบวงจรสำนักงานอยู่ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับแต่สามารถจัดส่งในพื้นที่บริการได้ทั่วประเทศ มีประสบการณ์ในผลิตภัณฑ์เหล็กมายาวนานกว่า สามสิบ ปีครับเรื่องเหล็กกล้าและผลิตภัณฑ์จากเหล็กนั้นก็ไว้ใจโลหะถาวรได้ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีผู้สนับสนุนรายการของเราอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นร้านค้าออนไลน์ในช่อง TikTok นะครับ ช่องแพร่กษาภูมิใจเกษตร ช่องของเฮียพล บี ที พี และคุณอ้อย สองร้อยแปดสิบแปด ช็อปครับ ก็ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการของเราที่ช่วยให้รายการดีๆแบบนี้สามารถผลิตและนำเสนอให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลายาวนานปีเศษมาแล้วนะครับแล้วก็จะผลิตต่อไปครับอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อตอบสนองความต้องการและความเมตตาสนับสนุนของท่านผู้สนับสนุนรายการและคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ในวันนี้ก็นำเสนอตอนสุดท้ายของเรื่องสมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าเป็นตอนที่เก้าตอนสุดท้ายพอดี เหตุการณ์ที่เป็นเรื่องราวพระราชประวัติพระจริยวัตรและเหตุการณ์ในพระชนชีพช่วงสุดท้ายของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าจะเป็นอย่างไรนั้น ไปรับฟังพร้อมกันครับ สมเด็จพระพันวษาทรงชื่นพระราชหฤทัยอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่งเมื่อทรงทราบว่ารัฐบาลเชิญเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดเสด็จนิวัตพระนครในวันที่ห้าธันวาคมสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ทรงตื่นเต้นมาก เสด็จไปรับเสด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างไม่เป็นทางราชการโดยประทับรถยนต์พระที่นั่งที่จอดอยู่ที่ถนนราชดำเนินนอกตรงมุมสวนมิสกวัน ตอนที่ขบวนเสด็จพระราชดำเนินจะเลี้ยวจากถนนศรีอยุธยาเข้าสู่ถนนราชดำเนินนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงทราบว่าสมเด็จพระอัยยิกาเสด็จอยู่ณที่นั้น ก็ถวายคำนับทันทีเมื่อรถยนต์พระที่นั่งผ่าน ส่วนสมเด็จพระพันวษานั้นสายพระเนตรไม่ทันเท่ากับความเร็วของรถพระที่นั่งจึงไม่ทันทอดพระเนตรเห็น แต่ก็ชื่นพระทัยมากที่ทรงทราบว่าเสด็จพระราชดำเนินถึงโดยปลอดภัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองรัชกาลและสมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาลประทับณพระที่นั่งบรมพิมานในพระบรมมหาราชวัง ผู้สำเร็จราชการถวายพระราชอำนาจคืนตามราชประเพณี ความเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์สิ้นสุดลงในวันนั้น แต่ก็ทรงยกย่องให้เป็นรัฐบุรุษอาวุโสมีหน้าที่ในการให้คำปรึกษาราชการแผ่นดิน เวลานั้นหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชกลับจากอเมริกามารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่เป็นอยู่ได้สี่เดือนก็ลาออก ในควงอภัยวงศ์เป็นต่ออยู่อีกสี่สิบห้าวันก็ต้องลาออกเพราะแพ้โหวตในสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสนับสนุนให้นายปรีดีพนมยงค์เป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า พระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลก็คือทรงแสดงนิมิตของคนไทยทั้งชาติให้ปรากฏว่าอยู่ที่พระองค์ เป็นนิมิตที่งดงามเปี่ยมด้วยราศีสง่าด้วยพระบารมี เพราะกองทหารสัมพันธมิตรอันมีหลายชาติหลายภาษาที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยเมื่อชนะสงคราม ได้พร้อมกันสวนสนามถวายความเคารพ ฐานะของผู้ถูกยึดครองจะโดยพฤตินัยหรือนิตินัยอะไรก็ตามที่ข้องอยู่ในดวงจิตของคนไทยก็หมดสภาพไปทันที เพราะเมืองไทยยังมีองค์พระประมุขเป็นฉัตรแก้วกั้นเกตอยู่ เสด็จพระราชดำเนินกลับมาคราวนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญมากทั้งพระวรกายและพระปรีชาสามารถ เมื่อใดทรงว่างจากพระราชภารกิจหรือจากการทรงเยี่ยมราษฎรในจังหวัดต่างๆ ก็จะเสด็จมาเฝ้าสมเด็จพระอัยยิกาเป็นที่รื่นรมกันทุกพระองค์ สมเด็จพระพันวัสสาทรงตื่นเต้นมากเมื่อทอดพระเนตรเห็นพระวรกายของทั้งสองพระองค์สูงจากที่เคยทอดพระเนตร ตรัสขอพระราชทานให้ทรงยืนคู่กันทั้งสองพระองค์ ให้ทอดพระเนตรให้เต็มพระเนตรก็เคย ครั้งหนึ่งเมื่อทรงทราบว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินในงานของสภากาชาดที่สวนอัมพร ก็ตรัสขึ้นทันทีว่าฉันจะต้องไปรับเสด็จ หม่อมเจ้าหญิงมารยาทกัญญาดิศกุลเลขานุการสำนักงานสภากาชาดกราบบังคมทูลว่า ไม่ต้องเสด็จก็ได้เพราะเป็นเวลาค่ำคืนจะต้องทรงลำบากพระวรกาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเองก็ทรงเป็นหลานแท้ๆไม่ใช่คนอื่น ถ้าเสด็จแล้วไม่ทรงสบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสียพระทัย สมเด็จพระพันวัสสาก็ตรัสตอบว่า ถึงเป็นหลานก็เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ฉันเป็นองค์สภาก็ต้องไปรับเสด็จ เรื่องสภากาชาดนี้เป็นเรื่องที่ทรงรับผิดชอบอย่างยิ่งตลอดพระชนมายุ หม่อมเจ้ามารยาทกัญญาดิศกุลทรงบันทึกประทานไว้ว่า เมื่อสมเด็จองค์สภาทรงดำรงตำแหน่งนานเข้า เจ้าหน้าที่สภากาชาดหลายคนมีโอกาสได้เข้าเฝ้ากราบทูลข้อความเกี่ยวกับการงานที่มีพระราชประสงค์จะทรงทราบ เมื่อได้ฟังกระแสพระราชดำริและพระราชดำรัสอย่างกันเอง กับทั้งเมื่อได้เห็นสมเด็จองค์สภาทรงห่วงใยและใฝ่พระราชหฤทัยในกิจการกาชาดมาก ความประหม่ากลัวก็คลายไปในที่สุด ถึงแก่กล้ากราบทูลปรึกษาและปรับทุกข์ถึงความขาดแคลนสิ่งของเครื่องใช้หรือเงินสำหรับใช้จ่ายในกิจการบางอย่างที่ตนเกี่ยวข้องอยู่ก็ได้ เช่นในครั้งหนึ่งเจ้าหน้าที่ผู้มีหน้าที่จัดการเลี้ยงรับรองแขกต่างประเทศและผู้มีเกียรติต่างๆเกิดความรำคาญที่จะต้องไปหยิบยืมจานชามเครื่องใช้ในการเลี้ยง จากกระทรวงกลาโหมหรือจากที่อื่นทุกคราวที่มีจัดเลี้ยง เพราะสภากาชาดไม่มีงบประมาณที่จะซื้อใช้เองได้ พอเจ้าหน้าที่ผู้นี้มีโอกาสได้เฝ้าสมเด็จองค์สภาก็กราบทูลปรับทุกข์ แทนที่จะตรัสบริภาษประการใด สมเด็จองค์สภากลับโปรดให้ห้างบีกริมแอนด์โกสั่งเครื่องโต๊ะพอร์ตแลนด์บาวเวเรียน มีอักษรพระนามาภิไธยย่อและเครื่องหมายกาชาดครบชุดพอเลี้ยงโต๊ะได้สี่สิบคน และจานชามญี่ปุ่นสำหรับเลี้ยงทั่วไปอีกต่างหากพระราชทานให้สภากาชาด ของพระราชทานดังกล่าวนี้สภากาชาดยังได้ใช้ฉลองพระราชศรัทธาเป็นสง่ามาอีกนานแสนนาน สมเด็จองค์สภาไม่ได้ทรงเป็นแต่เพียงกำลังทรัพย์ของสภากาชาดเท่านั้น ยังได้ทรงเป็นทั้งกำลังกายกำลังปัญญาและกำลังใจอีกด้วย เมื่อแรกเสด็จเข้ามาดำรงตำแหน่งสภานายิกาพอดีประจวบเวลาที่สภากาชาดเปลี่ยนวิธีดำเนินงานแยกจากรัฐบาลมาเป็นองค์กรอิสระตามหลักการของกาชาดสากล มีกรรมการสภากาชาดเลือกจากสมาชิกสำหรับควบคุมนโยบาย และมีกรรมการเจ้าหน้าที่ดำเนินงานแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตย สมเด็จองค์สภาเท่ากับทรงเป็นทั้งประธานสภาและนายก เวลาประชุมกรรมการสภากาชาดเสด็จประทับเป็นประธาน ความจริงจะไม่เสด็จก็ได้เพราะทรงเป็นเจ้านายฝ่ายในที่สูงทั้งพระเกียรติศักดิ์และพระชนมายุ ทั้งอุปนายกผู้ทรงทำหน้าที่แทนก็มีอยู่แล้ว ไม่มีใครจะว่าได้ แต่สมเด็จองค์สภาก็ทรงเคารพต่อหน้าที่และระเบียบวินัยอย่างสูงสุดดังจะเล่าต่อไป เมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ อยเจ็ดสิบห้า และเปลี่ยนตัวอุปนายกเป็นบุคคลที่มิได้เป็นพระประยุรญาติใกล้ชิด สมาชิกสภากาชาดหลายท่านเป็นห่วงเกรงสมเด็จองค์สภาจะทรงห่างเหินจากสภากาชาด แต่การหาเป็นเช่นนั้นไม่ สมเด็จองค์สภาเสด็จประทับเป็นประธานในการประชุมและในงานสำคัญของสภากาชาดอยู่มิได้ขาด เว้นแต่เวลาประชวรหรือเสด็จต่างจังหวัด ก่อนประชุมหรือก่อนงานก็จะโปรดให้เลขานุการสำนักงานเข้าเฝ้า กราบทูลชี้แจงปัญหาต่างๆที่จะนำเข้าที่ประชุมเพื่อทรงวินิจฉัยได้ถูกต้อง หรือเพื่อทรงทราบรายละเอียด ถ้ามีสิ่งใดหรือข้อใดที่ไม่ต้องด้วยพระราชดำริ ก็โปรดให้เชิญพระราชกระแสออกมาแจ้งต่ออุปนายก เหตุที่อุปนายกมอบเลขานุการสำนักงานให้เข้าเฝ้ากราบทูลถึงกิจการของสภากาชาดแทนตัวอุปนายกในบางคราว ก็เพราะว่าเลขานุการสำนักงานนั้นเป็นสุภาพสตรีเข้านอกออกในได้สะดวก ทั้งสมเด็จองค์สภาก็ทรงพระเมตตาคุ้นเคยอยู่แล้ว ครั้งหนึ่งในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองสมัยที่รัฐบาลกำลังคิดจะย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ อุปนายกผู้อำนวยการคือพลเอกมังกรพรหมโยธีซึ่งมีอุดมคติของตนเอง ไม่เห็นด้วยกับการที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยจะต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายทรัพย์สินสิ่งของไปตามสมัย แต่ไม่สามารถจะทัดทานได้จึงมีหนังสือกราบทูลสมเด็จองค์สภาขอกราบถวายบังคมลาออกจากตำแหน่ง แทนที่สมเด็จองค์สภาจะพระราชทานอนุญาตให้ออกได้ กลับทรงห้ามไม่ให้คิดลาออกในเวลาที่บ้านเมืองอยู่ในภาวะฉุกเฉิน ต่อมาอีก สองสาม เดือนพลเอกมังกรก็มีหนังสือกราบทูลอีกฉบับหนึ่งเพื่อชี้แจงในสาเหตุที่ต้องกราบถวายบังคมลาออก สมเด็จองค์สภามีลายพระราชหัตถ์ตอบเป็นใจความว่า ตามพระราชบัญญัติสภากาชาดอุปนายกผู้อำนวยการเป็นตำแหน่งที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง พลเอกมังกรจะออกก็ต้องออกโดยพระบรมราชโองการสภานายิกาไม่ทรงอยู่ในฐานะที่จะอนุญาตได้ ลายพระราชหัตถ์ฉบับนี้เป็นผลให้พลเอกมังกรได้อยู่ในตำแหน่งอุปนายกต่อไปอีกหลายเดือนจนในที่สุด จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลี่ยนตัวอุปนายก เรื่องนี้นำมาเล่าเพื่อให้เห็นพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าในการต่อสู้เพื่อรักษาระเบียบวินัยและความเป็นธรรมแก่ผู้ที่อยู่ในบังคับบัญชา สมเด็จพระพันวัสสานั้นมีพระอนามัยดีมากทรงรอบรู้วิธีปฏิบัติพระองค์อย่างถูกต้อง เสวยตามเวลาไม่มากไม่น้อยไม่เสวยน้ำก่อนหรือหลังเวลาเสวยเร็วเกินไป การบรรทมและสงฆ์เป็นไปตามกำหนดเวลา โปรดทรงออกกำลังเป็นนิจแม้ไม่มีอะไรจะทรงก็ทรงพระดำเนินแทน ทรงมีจำนวนพระโลหิตถูกส่วนมีพระกำลังต้านทานโรคาพาธได้หลายคราว แต่พระอาการทางสมองเริ่มเสื่อมลงเป็นลำดับ สมเด็จพระพันวัสสาไม่มีทางที่จะทรงทราบได้ว่าขณะที่สมเด็จพระราชนัดดาประทับอยู่ณพระที่นั่งบรมพิมานนั้น ทรงประสบปัญหาสิ่งใดบ้างและอย่างไร ความปรากฏขึ้นเมื่อได้มีการพิพากษาความอาญาคดีประทุษร้ายต่อองค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่แปด หลายสิ่งหลายอย่างเป็นต้นว่าเรื่องของราชเลขานุการในพระองค์ ซึ่งรัฐบาลได้แต่งตั้งนั้น เพื่อให้มีหน้าที่ถวายพระราชกรณียกิจและรับกระแสพระบรมราชโองการต่างๆ แต่บังเอิญว่าไม่ใช่ข้าราชสำนักผู้คุ้นเคยกับราชการของสำนักพระราชวังมาก่อน เรื่องนี้นายฉันหุ้มแพรซึ่งเป็นหัวหน้ากองมหาดเล็กดูจะเดือดร้อนยิ่งกว่าผู้อื่น เหตุด้วยเป็นคนที่คุ้นเคยแก่ราชสำนัก ได้พบเห็นการปฏิบัติที่ถูกที่ควรมามากพอสมควร จึงไม่ถูกใจเมื่อเห็นว่าการที่ราชเลขานุการนั่งไขว่ห้างในรถยนต์เข้าไปเทียบถึงหน้าพระที่นั่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่เสด็จประทับอยู่ การเข้าเฝ้าโดยไม่ให้มหาดเล็กกราบบังคมทูลให้ทรงทราบก่อนอย่างหนึ่ง การสวมแว่นตาดำและสูบบุหรี่ไปเฝ้าและทิ้งก้นบุหรี่ลงบนพื้นพรมอยู่เนืองๆอย่างหนึ่ง หรือแม้กระทั่งเข้าเฝ้าก็ไปยืนค้ำพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่โต๊ะทรงพระอักษร เหล่านี้เป็นกิริยาที่ราชเสวกไม่พึงปฏิบัติ และที่สำคัญคือเรื่องพระราชพาหนะ ขณะที่ประทับอยู่ในพระนครนั้นทางราชการได้จัดรถเชฟโรเลตและรถแนชถวายเป็นรถพระที่นั่งส่วนพระองค์ แต่ถ้าเสด็จพระราชดำเนินออกเป็นทางงานราชการก็ทรงรถโรลส์รอยกับเดมเลอร์ วันหนึ่งสมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาล จะเสด็จออกไปทรงจ่ายของ มหาดเล็กจัดรถถวายไม่ได้เพราะปรากฏว่าเชฟโรเลตนั้นถูกส่งไปให้ผู้ใหญ่ในรัฐบาลใช้ รถแนชนั้นส่งซ่อมไว้สำหรับรับแขกเมือง คงมีแต่รถออกงานกับรถยนต์มอริสสำหรับเท้านางใช้เป็นประจำคันหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดเสด็จไปทอดพระเนตรรถยนต์และก็ขุนพระราชหฤทัย มหาดเล็กจึงไปตามเอารถแนชมาคืนถวายจึงมีรถสำหรับทรงใช้ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดเสด็จมาส่งพระราชชนนีที่รถ เมื่อรถเคลื่อนไปแล้วก็ตรัสถามมหาดเล็กว่า รถที่ไหนๆไม่มีแล้วหรือจึงมาเอารถที่นี่ไปเสียหมด แล้วยังมีกระแสพระราชดำรัสพระราชทานพระยาชาติเดชอุดมซึ่งเป็นเลขาธิการพระราชวังถึงความบกพร่องไม่สมเหตุสมผลในข้อนี้ เมื่อทรงทราบข้อความโดยตลอดแล้วมีพระราชดำรัสว่า ทำไมของคนอื่นจึงขาดไม่ได้แต่ของฉันขาดได้ รวมถึงเรื่องอื่นๆที่ขณะนั้นมีการปฏิบัติที่ไม่เรียบร้อยไม่ถูกต้องตามราชประเพณีอยู่หลายประการ พอมีเรื่องที่ทรงตำหนิเรื่องรถยนต์พระที่นั่ง หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดเหตุการณ์รถแนชซึ่งเป็นรถพระที่นั่งคันหนึ่งหายไปจากโรงเก็บรถในพระบรมมหาราชวังในเวลากลางคืน ทั้งทั้งที่มีเวรยามเฝ้ารักษาแล้วก็ตามหารถคันนั้นไม่พบ ซึ่งถ้าเรามองด้วยสายตาในสมัยปัจจุบันนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้แต่ก็เป็นไปแล้วครับ แต่อย่างไรก็ตามในที่สุดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดก็ทรงประทับเป็นมิ่งขวัญให้พสกนิกรได้ชื่นชมพระบารมีอยู่ได้ไม่นานกระทั่งในวันที่เก้ามิถุนายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยแปดสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลรัชกาลที่แปดก็เสด็จสวรรคต โดยสาเหตุที่ทรงต้องพระแสงปืน เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และทำลายขวัญของประชาราษฎรอย่างยิ่ง ความโศกสลดปกคลุมไปทั่วประเทศไทย น้ำตาคนนองไปทั้งแผ่นดิน เหตุใดน้ำตาจะไม่นองล่ะครับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดนี้ใครได้เฝ้าคนนั้นก็รัก ทรงทักใครคนนั้นก็ชื่นชม พระราชทานสิ่งใดแก่ใครคนนั้นก็ปลาบปลื้ม สำนึกในพระเมตตาคุณ พระกรุณาคุณ พระมุทิตาคุณ พระเมตตาบารมีที่แผ่ไพศาลนั้นปรากฏออกมาชัดจากแววพระเนตร บ้านเมืองตกอยู่ในสภาพความทุกข์และความเศร้าโศก ไม่ต้องพรรณนาถึงความทุกข์โทมนัสของสมเด็จพระราชชนนี เพราะความทุกข์ของคนทั้งแผ่นดินรวมกันก็เห็นจะไม่เท่าละอองธุลีแห่งความทุกข์อันเกิดจากการที่ทรงพลัดพรากจากดวงพระราชหฤทัย เป็นที่น่าเสียใจและน่าสลดใจอย่างยิ่ง ส่วนสมเด็จพระพันวษานั้นเทพยดาอารักษ์ถวายคุ้มครองดลบันดาลให้ไม่ต้องทรงรับรู้ในเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะมีลางสำแดงเหตุก่อนหน้าอยู่สองวันก็ไม่ทรงคำนึง หม่อมเจ้าอภัสราภาเทวกุลทรงเล่าว่า ในวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าเวลาพลบค่ำ ทรงขัดตลับงาอยู่โดยประทับหันไปทางพระฉากตรงเฉลียงชั้นบน ทันใดนั้นก็ตรัสขึ้นมาว่า จะพูดอะไรก็พูดมาสิ มาทำหน้าบึ้งยังกะจะร้องห่มร้องไห้ หม่อมเจ้าอภัสราภาทอดพระเนตรไม่เห็นผู้ที่ตรัสด้วย เห็นมีแต่พระฉากเท่านั้นจึงกราบบังคมทูลถามขึ้นว่า รับสั่งว่ากระไรเพคะ ดูสิ สมเด็จพระพันวษาตรัส กรมเทววงศ์มานั่งอยู่นานแล้วไม่พูดไม่จา ทำหน้ายังกะจะร้องไห้มันเรื่องอะไร กรมเทววงศ์ที่ตรัสนี้คือพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าไตรทศประพันธ์กรมหมื่นเทววงศ์วโรไทย พระโอรสในสมเด็จกรมพระยาเทววงศ์วโรปการพระเชษฐาของสมเด็จพระพันวษา เจ้านายพระองค์นี้เป็นพระนัดดาที่โปรดมาก หม่อมเจ้าอภัสราภาได้ยินดังนั้นจึงเสด็จไปเปิดไฟ พอไฟสว่างขึ้นสมเด็จพระพันวษาก็ตรัสว่าอ้าว แล้วก็ทรงขัดตลับต่อไป ความจริงเสด็จในกรมเทววงศ์วโรไทยนั้นเสด็จสิ้นพระชนไปก่อนหน้านั้นแล้วในราวสักสามปี คือสิ้นพระชนไปเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ปริศนาจึงอยู่ที่ว่าสมเด็จพระพันวษาทรงทอดพระเนตรเห็นผู้ใดที่มานั่งเฝ้าอยู่หน้าพระฉากในวันนั้น พอข่าวเรื่องพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดสวรรคตเป็นที่แน่นอนรู้ทั่วไปทั้งแผ่นดิน ก็ตกลงใจกันว่าจะไม่กราบบังคมทูลสมเด็จพระพันวษาให้ทรงทราบเพราะไม่มีใครทายถูกว่าจะเกิดอะไรขึ้น ความทุกข์ครั้งทรงสูญเสียสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตก็ดี ความทุกข์ครั้งที่ทรงสูญเสียสมเด็จพระราชโอรสพระราชธิดาก็ดี ความทุกข์ครั้งที่สมเด็จกรมพระยาชัยนาททรงถูกจับจะเทียบเท่าความทุกข์ครั้งนี้หรือไม่ มากกว่าหรือน้อยกว่าใครจะประมาณได้ ทุกคนในวังสระปทุมจึงไม่ไว้ทุกข์ไม่ร้องไห้ เคยปฏิบัติหน้าที่อย่างไรก็ปฏิบัติไปอย่างนั้น ในเวลาเดียวกับที่เชิญพระบรมศพลงพระโกศ สมเด็จพระพันวษาประทับอยู่ที่พระเฉลียงทอดพระเนตรท้องฟ้าอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ตรัสขึ้นว่า วันนี้เป็นอะไรเนี่ย ฟ้าเศร้าจริง นกสักตัวกาสักตัวก็ไม่มาร้องเศร้าเหลือเกิน นี่ทำไมมันเงียบเชียบไปหมดอย่างนี้ล่ะ ไม่มีคำกราบบังคมทูลตอบใครทนได้ก็เฝ้าอยู่ต่อไป ใครเหลือทนก็คลานหนีออกจากห้องมาร้องไห้จนสะใจ กระแสพระราชดำรัสที่เคยมียังก้องในหู ทุกคนรู้สึกว่าทรงห่วงทรงรักสมเด็จพระราชนัดดาเพียงไหน ดีใจดีใจหลานอยู่เมืองนอกไม่ต้องมาลำบากอย่างนี้ ไม่อย่างนั้นฉันคงเอาตัวไม่รอดห่วงหลาน เจ้าพระคุณเอ้ยถ้าเทพยดาอารักษ์ไม่คุ้มครองไว้ดวงพระราชหฤทัยของสมเด็จพระพันวัสสาคงแตกสลาย เพราะแรงประหารของพระหัตถ์ที่พระอุระ ดังนั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเสด็จมาเฝ้าหลังจากที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดสวรรคตแล้ว ก็ต้องมีคนผิดศีลข้อมุสาอยู่คนหนึ่งเสมอ เพราะทรงสงสัยตรัสถามว่า หลานฉันสองคนนี่ คำกราบบังคมทูลตอบก็คือพระองค์หนึ่งเสด็จอยู่ต่างประเทศ สมเด็จพระพันวษานั้นเป็นผู้ที่ไม่ทรงประมาทต่อมรณกาล ทรงเตรียมพระองค์อย่างไม่พรั่นพรึง พระราชทรัพย์นั้นทรงจัดการเรียบร้อย ข้าหลวงมหาดเล็กทรงฝากฝังสมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาลให้ทรงดูแลต่อไป พร้อมทั้งการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาที่เป็นการส่วนพระองค์ แม้แต่เครื่องทรงพระศพของพระองค์เองก็ทรงเลือกจัดเตรียมไว้นานมาแล้วตั้งแต่พระภูษา ฉลองพระองค์ทรงสะพัก ครั้งแรกก็ทรงฝากไว้กับคุณเจริญโชติกสวัสดิ์ข้าหลวงคนสนิท พอคุณเจริญถึงแก่กรรมก็ทรงฝากไว้กับหม่อมเจ้าไขศรีปราโมท ครั้นหม่อมเจ้าไขศรีถึงชีพิตักไสก็ทรงฝากพระองค์เจ้าเยาวภาพงสนิทพระราชธิดาเลี้ยง พระองค์เจ้าเยาวภาก็สิ้นพระชนไปก่อนพระองค์อีก จึงทรงฝากไว้ที่หม่อมเจ้านราวดีเทวกุล แต่หม่อมเจ้านราวดีก็ถึงชีพิตักไสไปก่อน องค์สุดท้ายที่ทรงฝากคือหม่อมเจ้าพิจิตรจิราภาเทวกุลแต่ก็ถึงชีพิตักไสไปก่อนเช่นกัน นับแต่นั้นมาก็ไม่ทรงฝากฝังมอบหมายกับท่านผู้ใด สำหรับพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าวาปีบุษบากรพระราชธิดาเลี้ยงอีกพระองค์หนึ่งนั้นเคยตรัสว่า องค์วาปีฉันไม่ฝากหรอกเพราะกลัวผี เมื่อถึงเวลาเข้าจริงๆผู้ที่ทรงทำพระธุระในเรื่องแต่งพระบรมศพ คือพระองค์เจ้าวาปีบุษบากรซึ่งไม่ทรงฝากนั่นเอง พระองค์เจ้าวาปีบุษบากรนั้นต้องทรงจัดพระภูษาถวายใหม่ ทรงตัดเย็บฉลองพระองค์ถวายใหม่ แล้วก็จัดผ้าทรงสะพักถวายใหม่ด้วย เพราะที่ทรงฝากต่อๆกันมานั้นเมื่อทรงเปิดออกมาก็พบว่าเปื่อยใช้การไม่ได้เสียแล้วเพราะว่าเก่าเก็บ หลังจากนั้นมิใยใครจะรับผิดชอบหรือไม่ กับกรณีสวรรคต มิใยใครจะใส่ไคล้หรือแก้ตัวแทนใคร ใครจะไปต่างประเทศใครจะปฏิวัติใครจะรัฐประหารใครจะเป็นรัฐบาล ใครจะหลบไปอยู่ที่ไหนสมเด็จพระพันวษาก็ไม่ทรงทราบ ความลืมที่ต้องพระราชประสงค์ก็คืบคลานเข้ามาทุกระยะ ความทรงจำเหลืออยู่น้อยมาก พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ก็ไม่ทรงทราบ พระราชกรณียกิจครั้งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดและยังทรงรับรู้ได้ในพระราชกรณียกิจนั้นก็คือ การทรงรับดอกไม้ธูปเทียนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถถวายในวันราชาภิเษกสมรสซึ่งได้ทรงจัดขึ้นที่วังสระปทุมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สมเด็จพระพันวษาถวายน้ำพระมหาสังและทรงเจิมทั้งสองพระองค์พอทรงเจิมสมเด็จพระบรมราชินีนาถเรียบร้อยแล้วก็ตรัสสอนว่า อ้าว หันออกไปยิ้มกับผู้คนที่เขามางานสิ เขาอุตส่าห์มากันเต็มๆออกไปให้เขาเห็นหน่อย กระแสพระราชดำรัสนั้นมหัศจรรย์มากเพราะไม่มีใครคิดว่าจะตรัส หลังจากนั้นไม่นานก็ทรงพระประชวรอีกเพราะพลาดตกจากพระที่ พระที่นั่งกระแทกกับพื้นห้องทำให้พระอัฐิพระเพลาหัก ที่จริงพระที่ก็สูงจากพื้นเพียงหกนิ้วฟุตเท่านั้น แต่เหตุที่พระชนษาสูงถึงแปดสิบแปดพรรษาแล้วจึงเป็นอันตราย ต้องถวายการพยาบาลอยู่สามเดือนจึงหาย และเสด็จอยู่ต่อมาได้อีกถึงห้าปีโดยทรงลืมอดีตได้สำเร็จ ในที่สุดก็ประชวรไข้ มีการอักเสบที่พระปัปผาสะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงเป็นพระธุระในพระอาการประชวรเป็นอย่างยิ่ง ทรงฟังรายงานจากหมอทุกระยะเสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมไข้อยู่ไม่ได้ขาด จนวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด อันเป็นวันที่พระชนมายุได้ เก้าสิบสาม ปี สาม เดือนกับ เจ็ด วันกำลังย่างเข้ามา วันนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินมาถึงวังสระปทุมในเวลาประมาณสองยาม เพราะคณะแพทย์กราบบังคมทูลว่าพระอาการหนักสุดที่จะเยียวยาแล้ว คงจะเสด็จสวรรคตในไม่ช้า อากาศหนาวเย็นรอบๆพระตำหนักเงียบสงัด ห้องพระบรรทมมีแต่สมเด็จพระพันวษาประทับอยู่บนพระที่ นายแพทย์และพยาบาลเฝ้าพระอาการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงยืนอยู่ปลายพระบาทนานๆก็เสด็จพระราชดำเนินออกมาที่เฉลียงครั้งหนึ่ง แล้วเสด็จกลับเข้าไปยืนทอดพระเนตรพระอาการอีกหน้าห้องพระบรรทมสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถประทับอยู่ นอกจากนั้นก็มีพระองค์เจ้าวาปีบุษบากรกับหม่อมเจ้าซึ่งเป็นพระนัดดาและข้าหลวงหมอบเฝ้ากันอยู่เต็มไปหมด เพราะเป็นที่ทราบกันแล้วว่าพระอาการจะไม่รอดตั้งแต่ห้าทุ่ม จึงมาคอยส่งเสด็จกันพร้อมหน้าในวาระสุดท้าย สองยามผ่านไป ตีหนึ่งผ่านไป ตีสองผ่านไป ชาววังที่เฝ้าอยู่ในที่นั้นทั้งปวงต่างก็ได้ยินเสียงสวดมนต์เบาๆติดต่อกัน โดยหาตัวผู้สวดไม่ได้ พอผ่านไปได้สิบหกนาทีสมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าก็เสด็จสู่สวรรค์อย่างสงบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงหมอบกราบถวายบังคมอยู่ปลายพระบาทนั่นเอง ก็ขอสรุปความเรื่องราวในพระชนชีพของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าดังที่ปรากฏในพระบาลีข้อหนึ่งมีความว่า อัคคทายีวรทายีเศรษฐทายีจโยนโรทีคายุยัสวาโหติ ยัตถะยัตถูปปัชชตีติ นรชนใดให้ของที่เลิศให้ของที่ดี และให้ฐานะอันประเสริฐ นรชนนั้นเกิดในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีอายุยืน มียศในที่นั้นๆคุณผู้ฟังครับและทั้งหมดนั้นก็คือเก้าตอนสำหรับเรื่องราวพระราชประวัติพระจริยวัตรและเหตุการณ์ในพระชนชีพ ของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า ผู้ซึ่งเสด็จอุบัติมายังโลกมนุษย์นี้ในฐานะพระราชธิดาของพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่สี่ เป็นพระบรมราชเทวีพระอัครมเหสีของพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ห้า เป็นสมเด็จพระมาตุจฉาของพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่หกและรัชกาลที่เจ็ด และเป็นสมเด็จพระอัยยิกาในพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่แปดและรัชกาลที่เก้า และที่สุดนี้ทรงเป็นสมเด็จพระปัยยิกาคือเป็นทวดในพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่สิบแห่งพระราชวงศ์จักรีนี้ครับ พระองค์ท่านก็เป็นตัวอย่างของสุภาพสตรีซึ่งมีบุญญาธิการสูงส่งพระองค์หนึ่ง เรื่องราวในพระราชประวัติและเหตุการณ์ในพระชนชีพก็ได้นำเสนอให้ท่านได้รับฟังกันมาถึงตอนจบในครั้งนี้แล้วนะครับ ก็ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า และขอให้คุณผู้ฟังมีแต่ความสุขจงทั่วกันทุกท่านทุกคนจนกว่าจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รวีโรจน์เล่าเรื่องกับรวีโรจน์สิงห์ลำพองสนับสนุนรายการโดยบริษัทอุตสาหกรรมมิตรมงคลจำกัดผู้รับจ้างผลิตเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณมีประสบการณ์มากกว่า ห้าสิบ ปีและห้างหุ้นส่วนจำกัดโลหะถาวรเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายทั้งปลีกและส่งผลิตภัณฑ์จากโลหะรวมไปถึงการขึ้นรูปปั๊มตัดพับเชื่อมโลหะต่างๆตามสั่งโดยช่างผู้ชำนาญที่มีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี